อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดนะคะใครอยากลิ้มชิมรสอาหารทะเลชลบุรีสดสดแนะนำต้องที่ร้านเด็ดสระเอดอเด็ดไม้แต่คูดอเด็ดดอเด็กเพราะมันเด็ดมากๆร้านเขาอยู่เยื้องๆกับศาลเจ้านาจาซาไทจื้อนะคะเรามาคุยกับเจ้าของร้านนะคะคุณภัทรวดีมวยมั่นมิวสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เด็ดยังไงบอกซิว่าร้านเธอถึงชื่อเด็ดจ้ะ
ร้านของเรานะคะ เป็นร้าน Cafe and Restaurant ค่ะ จะมีความแซ่บสดส่งตรงจากท่าเรืออ่างศิลาค่ะ
แซ่บสดสะอาดส่งตรงจากท่าเรือ
บรรยากาศร้านของเรานะคะ มีทั้งโซน outdoor และ indoor นะคะ มีห้องจัดเลี้ยง ห้องส่วนตัว รับคนได้ถึง สองร้อย คนเลยค่ะ
ค่ะไปแซ่บที่หนึ่งสิจ๊ะ
ผัดเรือโป๊ะโบราณค่ะ เครื่องแกงของเราเป็นสูตรของทางร้านค่ะ ตัวเรือโป๊ะนะคะก็จะมีกุ้ง มีหอยเชลล์ หอยแมลงภู่ ปลาหมึก ไข่ปลาริวกิวไซส์ใหญ่ค่ะ รสชาติเผ็ดร้อน
นี่เลยนะคะมาจากโป๊ะเลยอันนี้เชฟต้องเล่นไฟเก่งกลิ่นจะโชยออกมาจากครัวเลยเมนูที่สองอันนี้ signature ทุกโต๊ะต้องสั่ง
กะหล่ำไข่ข้นปู กะหล่ำปีผัดน้ำปลาค่ะ แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยไข่ข้นปู ปูก้อนไซส์ใหญ่ค่ะ
และปูนี่ต้องจังหวัดชลบุรีมาจากเรือโป๊ะเลยนะจ๊ะไปเมนูต่อของเด็ด Cafe and Restaurant สิจ๊ะ
อส่วนปูก้อนค่ะ อส่วนของเรานะคะ เป็นหน้านิ่มค่ะ เสิร์ฟด้วยกระทะร้อน ปูก้อนไซส์ใหญ่ค่ะ สดจากทะเลอ่างศิลาค่ะ
ปูหวานมากอร่อยมากต้องชิมที่เด็ด Cafe Restaurant อ่างศิลาไปเมนูที่สี่จ๊ะ
ยำทะเลเดือดค่ะ ยกทะเลมาใส่ไว้ในจานเลยค่ะ
ค่ะ
จะมีแซลมอน หอยแครง ปูม้า ไข่ปลา กุ้ง ปลาหมึก น้ำยำมีความแซ่บเผ็ดนัว จัดจ้านมากค่ะ
มองลงไปโอ้โห มันเดือดจริงๆอาหารทะเลอะไรเด็ดของชลบุรีมาที่เด็ดเท่านั้นเมนูนี้แนะนำนะคะสำหรับคนชอบแซบแซบไปเมนูสุดท้ายจ้ะ
ปลากระพงลุยสวนค่ะ
จ้ะ
ใช้ปลากระพงไซส์หนึ่งกิโลค่ะ หั่นเป็นชิ้นแล้วมาทอด เครื่องลุยสวนนะคะ ก็จะเป็นสมุนไพรมายำแล้วมาราดในตัวปลาค่ะ
สดสะอาดแซ่บนะคะร้านเราเปิดกี่โมงจ๊ะมิว
ร้านเปิด สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงคืนค่ะ
ปิดเที่ยงคืนเลยนะคะจัดเลี้ยงได้ถึงสองร้อยคนค่ะ
เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับแฟนๆรายการอร่อยเลิศกับคุณหรีดนะคะ ทางร้านยินดีมอบส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกแปด ค่ะ
วันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษให้กับอาหารทะเลสดๆของจังหวัดชลบุรีที่เด็ด Cafe and Restaurant นะคะให้เป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านเด็ด Cafe and Restaurant ตั้งอยู่ถนนอ่างศิลาบางแสน ร้านอยู่ใกล้กับศาลเจ้านาจาซาไทจื้อ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านเด็ด Cafe and Restaurant คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีนะคะ